กองบัญชาการกองทัพไทย กับงานส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์
สวัสดีค่ะ แผนงานส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ของสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ประจำวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2566 มีดังนี้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 21 จัดกำลังพลชุดผสมเทียมออกให้บริการผสมเทียมและปฏิบัติการด้านการปศุสัตว์ ให้แก่นางจันทจร แสนสวัสดิ์ เกษตรกรผู้เลี้ยงโค พร้อมกันนี้ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเข้ารับบริการฉีดวัคซีนโควิด-19 เพื่อลดความเสี่ยงต่อการรับและแพร่เชื้อไวรัสโควิด-19 ให้กับเกษตรกร ณ บ้านเลขที่ 256 หมู่ 4 บ้านดอนแคน ตำบลค้อยใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 22 จัดกำลังพลชุดผสมเทียมของหน่วย ขอให้บริการผสมเทียมโค ตรวจระบบสืบพันธุ์ ให้คำแนะนำในการจัดการฟาร์มและดูแลสุขภาพสัตว์ พร้อมทั้งติดตามลูกโคเกิด บริการให้กับเกษตรกรกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อลูกผสม ณ บ้านพลทา ตำบลกุดตะไก้ อำเภอปาปัก จังหวัดนครพนมค่ะ
นักรบสีน้ำเงินต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ ทุกเวลา และทุกโอกาส